มาที่เรื่องราวของพี่ทหารแลกเปลี่ยนระหว่างไทยลาวกันค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ให้การต้อนรับนายทหารระดับกลางของกองทัพไทยและลาว ในโอกาสเดินทางมาแลกเปลี่ยนการศึกษาดูงานร่วมกัน ซึ่งก็มีนายทหารระดับกลางครั้งที่สองค่ะ พลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มอบหมายให้พันเอก สุคนธรัตน์ชาวพงษ์ค่ะ รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมกับผู้บังคับบัญชา ฝ่ายเสนาธิการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ให้การต้อนรับนายทหารระดับกลางของกองทัพไทยลาว ในโอกาสเดินทางมาแลกเปลี่ยน และก็ได้ศึกษาดูงานร่วมกันของนายทหารระดับกลาง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีขึ้นอยู่กองบัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีพันเอกดาวไก่ เลิศลิวัน รองหัวหน้ากรมทหารชายแดน กรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว หรือสปป.ลาว เป็นหัวหน้าคณะฝ่ายสปป.ลาว และก็นำคณะเข้าเยี่ยมคำนับค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกัน ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจสังคม ตลอดจนการรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณพื้นที่ชายแดน เพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขค่ะ